ตัวนี้นะคะเป็นมือเปิดในของ Nissan Big-m นะคะ ก็ นะคะ เดี๋ยวเรามาวัดกรอบเขานะคะ กรอบความกว้าง 75 มิลนะคะ ความยาว 108 มิลค่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทา นะคะตัวนี้ ส่วนมากเขาก็จะกรอบนะคะ พอเราเปิดหักก็จะไปแล้ว